อันนี้เป็นยิมโนสองต้นนะคะ ที่เลี้ยงโตมาพร้อมกัน แล้วก็อยู่ๆเนี่ย เราจะสังเกตว่า ต้นทางขวาเนี่ย จะดูปกติดีนะคะ มีความเขียวเต่งตึงนะคะ ในขณะที่ต้นทางซ้าย จากที่เคยเท่าๆกันนะ อยู่ไปอยู่ไปผอมไปเรื่อยนะคะ เห็นไหม ดูยากเลยเนี่ย อืม ผอมทางซ้ายเนี่ยจะผอมนะคะ แล้วก็เหี่ยวยุบ เห็นไหมคะ ยุบ ในขณะที่ทางขวาเนี่ยก็จะยังเขียวแล้วก็เต่งนะคะ เหมือนเดิม ต้นใหญ่ นี่ก็เลยเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็เลยได้ ลองรื้อกระถางออกมาดูนะคะ ก็ได้พบว่า นี่ศัตรูตัวฉกาจ ของแคคตัสนะคะ เพลี้ยนะคะ ซึ่งเพลี้ยเนี่ยจะอาศัยจะชอบอาศัยอยู่ตามโคนรากนะคะ รากหรือไม่ก็โคนต้นเลย ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นยาก จะสังเกตเห็นยากมากนะคะ มันเลยเรา เราก็เลยไม่รู้ว่ามันป่วยเพราะอะไร แล้วมันก็จะซูบซีดเหี่ยวตายไปนะคะ อันนี้ก็เริ่มมีประสบการณ์นะคะ เนี่ยเพลี้ยแป้ง อันนี้เป็นเพราะว่าต้นเนี้ยคือเลี้ยงดิน คือนานมากไม่ได้เปลี่ยนกระถาง แล้วก็ไม่ได้ใส่สตาร์เกิลจีให้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเพลี้ยมันก็เลยมาเป็นหลายต้นเหมือนกัน เดี๋ยวต้องวิธีจัดการก็คือ เดี๋ยวเราจะ เขี่ยดินออกนะคะ แล้วก็ไปฉีดน้ำล้างนะคะ เอาเพลี้ยแป้งพวกนี้ออกให้หมดเลยค่ะ จะเขี่ยดินส่วนใหญ่ออกไปก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยไปล้าง เพลี้ยเนี่ยอาการต้นที่โดนเพลี้ยเนี่ยที่สังเกตเบื้องต้นนะคะ ก็คือ จะ จากที่เคยเต่งๆนะ ก็คือจะเหี่ยวนะคะ ยุบลงยุบลง เราก็เอ๊ะขาดน้ำหรือเปล่า ลดน้ำมากขึ้นปรากฏ ยิ่งทำให้รากเน่านะคะ ก็คือต้นจะยุบลง แล้วก็ไม่ผิวไม่เป็นมันเงานะคะ อันนี้คือจะมีปัญหา แล้วก็โตช้า อันนี้ก็ต้องสงสัยว่าเป็นที่เพลี้ยนะคะ แล้วก็ดังนั้นเนี่ยแค่การเปลี่ยนดินหรือตัดรากไม่พอนะคะ จะต้องรื้อดูแบบนี้เลยนะคะ รื้อดู แล้วก็ต้องฉีดน้ำล้างรากนะคะ อันนี้มีอาการต้นเล็กเล็กกว่าเพื่อนเนี่ยมา หลายเดือนแล้วแหละ แต่เราก็ขี้เกียจอยู่ แล้วก็ตอนนั้นยังไม่เอะใจอะไรนะคะ แล้วก็สาเหตุก็คือจากที่พบเอง แล้วก็ ที่ได้อ่านมาคือเกิดจากการที่ ดินเก่านะคะ ไม่ได้เปลี่ยนดินนาน คือเชื้อโรคมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ หมักหมม โรคแมลงก็ตามมานะคะ แล้วก็ไม่ได้โรยสตาร์เกิลจีให้ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องเริ่มโรยละ เริ่มโรยใหม่ให้ทุกต้นเลย เพราะว่าหลายเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเอาไปฉีดน้ำค่ะ ฉีดน้ำนะคะ ก็จะใช้สายยางนี่แหละ แล้วก็เปิดน้ำเบาๆนะคะ แต่ว่าเราจะอุดปากมันไว้ มันก็จะได้ ได้ความแรงนะคะ แล้วก็จะ ฉีดแบบนี้ ฉีดเลย ฉีดโคนไปด้วยเลยนะครับ มัน ก็คือเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นแป้งๆนะคะร่วงหลุดออกไปไหลตามน้ำเลยนะคะ ต้องใช้วิธีการฉีดเพราะว่าจะตัวเล็กๆอ่ะคือถ้าคอยแบบเอาอะไรมาเขี่ยๆออกรากก็จะเสียหายด้วยนะคะรากเป็นแผล แล้วก็กระบวนการที่เราฉีดเอาดิน แค่ดินออกเมื่อกี้ก็น่าจะทำให้เกิดบาดแผลดังนั้นเราจะ พอล้างรากเสร็จเราจะแช่กันรานะคะ หน่อยนึงแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งสักสองสามวันนะคะแล้วค่อยเอาลงปลูกใหม่นะคะ เพื่อความปลอดภัยขั้นสุดว่างั้นอันนี้ก็ยากันรานะคะชนิดน้ำ ผสมน้ำแล้วก็ ต้นที่ล้างมา น่าจะสะอาดแล้วนะคะ <laughs> ฉีดถึงซอกถึงมุมซอกซอนนะคะขาวๆไม่มีแล้วนะคะแต่ก็อาจจะเกิดแผลนะคะก็เลยเดี๋ยวเอามาแช่ แป๊บหนึ่งพอให้โดนยา แล้วก็เอาขึ้น นะคะ แล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้แห้งสักสองวันนะคะ ให้แห้งนี่คือยาแห้งด้วยแผลแห้งด้วยแล้วก็เอาลงปลูกปกติค่ะหรือถ้าใครตัดแต่งรากด้วยก็ได้นะคะ ก็มีสองตำราบางตำราว่าตัดแล้วรากจะงอกเร็วบางตำราก็ตัดทำไมเสียเวลาก็แล้วแต่นะคะลองดูว่าอันไหนที่เหมาะกับ ท้องที่ของเรานะคะ